อ้าว จะขึ้นหรือเปล่า ไม่ขึ้นแล้วมั้งเนี่ยถ้าจะไม่รอดเฮ้ย
รอมาเร็วๆดิรอเร็วๆดิรอเร็วๆดิ รถมึงไม่เก็บกระเป๋ามา ช้ามันจะร่วง เร็ว
ลมเย็นมาแล้วทุกคนเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวหนีฝนได้นะครับดูท้องฟ้าซะก่อน โอ้โห สุดๆเสือเก็บยังโอ้โหดูลมดิดูเมฆดิโอ้โห
ไปเสือ
เอาละเว้ย ไปดีกว่า
อะไรเนี่ย
กล้องดิ ฮะอุ้ย
อ๋อ
เฮ้ยบวกกระเด็นเลย เฮ้ยรอด้วย
เอาตัวอะไรมาเล่น
ดูเมฆสิครับ น่ากลัวมาก
ปลาจมทำปีกได้ปีกเครื่องบินได้ไหมเนี่ย ผมว่ามันทำเป็นเรือบินเรือมาบินดีกว่าวะ
<laughs>